การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขานรับนโยบายรัฐบาล กระตุ้นการท่องเที่ยวช่วง Green Season ร่วมมือกับแพลตฟอร์ม TikTok และ Klook เชิญชวนนักท่องเที่ยวสร้างสรรค์วิดีโอคอนเทนต์การท่องเที่ยวในรูปแบบ Meaningful Travel มอบประสบการณ์ที่มีความหมาย โพสต์คลิปวิดีโอลง TikTok ส่วนตัว พร้อมติด #Amazing Thailand Passion Ambassador #Amazing Thailand และ #Passion Ambassador และเปิดเป็นสาธารณะ เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ได้รับของรางวัลมากมายจากโครงการมูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาท ร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2567
โครงการนะคะ Amazing Thailand Passion Ambassador เนี่ยเราจะมาค้นหาทูตด้านการท่องเที่ยวที่มี passion ในการท่องเที่ยว คนเนี่ยอยู่บนโลกออนไลน์ สามารถที่จะทำในเรื่องของการตลาด เป็นคนที่จะส่งเสริมให้เกิดการเดินทาง สร้าง inspiration ให้กับทุกคน บริหารเสน่ห์ไทยผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ แล้วก็มาร่วมนะคะแข่งขัน Amazing Thailand Passion Ambassador เนี่ยเรามีรางวัลมอบให้มากกว่า 2 ล้านบาท